เดียใต้สู่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ซึ่งในห้องนั้นนะครับก็จะมีสิ่งสำคัญที่ค้นพบได้ที่เดียวในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่อุบลราชธานีเท่านั้นนะครับ ห้องที่3ครับนิทรรศการพุทธศิลป์สองลุ่มน้ำนะครับ พุทธศาสนาจากลุ่มแม่น้ำคงคาสู่ลุ่มแม่น้ำโขงนะครับ หลังจากที่ทุกท่านได้รับชมกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอเชิญทุกท่านกลับมาที่นี่อีกครั้ง มาจิบชาและอาหารว่างแบบอินเดีย พร้อมชมเสวนาทางวิชาการนะครับ โดยวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิได้แก่คุณชวนีเหล็กกล้านะครับหัวหน้าพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอุบลราชธานีที่จารึกเป็นอักษรปลวะนะครับ เทวรูปพระคเนศพระอัธนารีสวน รวมถึงร่องรอยอารยธรรมที่มีความสัมพันธ์กับศาสนาพราหมณ์ฮินดูและพุทธ รวมถึงเรามีชุมชนชาวไทยซิกนะครับหรือว่าชาวไทยเชื้อสายอินเดียที่จำนวนมากที่สุดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะครับ นิทรรศการนี้จึงเป็นสิ่งสะท้อนความสัมพันธ์อันดีระหว่างจังหวัดอุบลราชธานี ประเทศไทยสาธารณรัฐอินเดีย เพื่อต่อยอดสู่ความร่วมมือในอนาคต กิจกรรมในวันนี้ครับเป็นการบูรณาการการทำงานความร่วมมือนะครับ ระหว่างศูนย์ศึกษาอินเดียมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีสำนักศิลปากรที่ 9 อุบลราชธานี พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอุบลราชธานี ศูนย์รวมศาสนาซิกข์อุบล คณะศิลปประยุกต์และสถาปัตยกรรมศาสตร์ คณะรัฐศาสตร์ โครงการวิจัยพหุวัฒนธรรมย่านเมืองเก่าอุบลราชธานี Indian Institute of Technology Hyderabad สมาคมศรีคุรุสิงห์สภา ภายใต้การสนับสนุนโดยสถานเอกอัครราชทูตอินเดียประจำประเทศไทยครับ และบัดนี้นะครับได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับ ผมขอกราบเรียนเชิญนะครับ แขกผู้มีเกียรติดังที่มีรายชื่อดังต่อไปนี้นะครับ ร่วมนะครับตัดริบบิ้นนะครับ เปิดงานกับท่าน ประธานในพิธีนะครับ ท่านแรกนะครับท่านประธานในพิธีครับ ร้อยตรีสรมงคลมงคลสิริรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีครับ ท่านที่2ศาสตราจารย์ดรทวนทองจุฑาเกตรองอธิการบดีฝ่ายวิจัยและนวัตกรรมมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีครับ ท่านที่3ท่านผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขต2ครับ ท่านชัยวัฒน์บุญชวลิตครับ ท่านที่4ครับท่านประธานสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจังหวัดอุบลราชธานีท่านนลินทิพย์น้อยวงศ์ครับ ท่านต่อมาครับท่านปรวุฒิศรีธัญรัตน์รองประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดอุบลราชธานีครับ ท่านต่อมาครับท่านกิติพงษ์เทียมสุวรรณประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดอุบลราชธานีครับ ท่านต่อมาครับท่านอภิศักดิ์ทองตรึงครับปลัดจังหวัดปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีครับ และท่านสุดท้ายอีกท่านหนึ่งครับท่านทานทิพย์พิรมอนุกูลผู้อำนวยการหอจดหมายเหตุแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติอุบลราชธานีครับ และขอเรียนเชิญศูนย์รวมซิกศาสนาอุบลนะครับ ร่วมเป็นเกียรติกับท่านประธานในพิธีครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านในวันนี้ครับ ขอเรียนเชิญครับ หันหน้าเข้าครับ และถ้าหากมีหัวหน้าส่วนราชการที่มาร่วมงานนะครับท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานีครับท่านสมธิดาจักเรงนะครับ ขอเรียนเชิญท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับ ท่านหัวหน้าพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอุบลราชธานีครับท่านชาวนีเหล็กกล้านะครับท่านรองผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาอินเดียมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีดร.ปิยมาศทัพมงคลดร.สิริสุดาแสนอิวครับเดี๋ยวเรารอแขกผู้มีเกียรติสักครู่นะครับ วันนี้ได้เวลาสมควรแล้วนะครับขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีครับร้อยตรีสรมงคลมงคลสิริครับให้เกียรติเปิดนิทรรศการจากอินเดียดินแดนแห่งการตื่นรู้สู่อุบลราชธานีศรีวนาลัยขอกราบเรียนเชิญครับ ขอเสียงปรบมือให้กับพิธีเปิดในวันนี้ครับ และขอเรียนเชิญทุกท่านถ่ายภาพร่วมกันเป็นที่ระลึกครับ และ อ๋อ กำลัง ครับขออนุญาตถ่ายภาพร่วมกันเป็นที่ระลึกครับ ขอขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับขอเรียนเชิญทุกท่านกลับที่นั่งนะครับแต่ว่าขออนุญาตท่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัดยังอยู่บนบริเวณด้านหน้าต่อนะครับนิทรรศการในวันนี้ครับเราได้รับ นะครับเกียรติจากนะครับคณาจารย์จากคณะศิลปประยุกต์และสถาปัตยกรรมศาสตร์นะครับในการออกแบบนิทรรศการในวันนี้นะครับก็จะได้เรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับได้มอบช่อดอกไม้นะครับเพื่อแสดงความยินดีในการจัดกิจกรรมในวันนี้แก่คณาจารย์คณะศิลปประยุกต์และสถาปัตยกรรมศาสตร์นะครับ ซึ่งนั่นก็คือท่านดร.ลลิดาบุญมีคณะศิลปะประยุกต์และสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีครับซึ่งเป็นผู้รังสรรค์ นิทรรศการในวันนี้นะครับและต้อง ขอเสียงปรบมือให้กับดร.ลลิดาบุญมีครับ และในวันนี้นะครับ ขาดไม่ได้เลยนะครับพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอุบลราชธานีโดยท่านหัวหน้าชวนีเหล็กกล้านะครับท่านก็กรุณานะครับในการร่วมจัดกิจกรรมร่วมกันนะครับขอเรียนเชิญท่านชวนีเหล็กกล้าถ่ายภาพร่วมกับอาจารย์ลลิดาและท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดครับ เป็น เจ้าของบ้านนะครับที่มี สมบัติของชาติล้ำค่านะครับและมีความเชื่อมโยงกับสาธารณรัฐอินเดียครับ ขอบคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นอย่างสูงครับ และในห่วงของการเปิดพิธีตรงนี้นะครับ เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแต่เราจะไปร่วมกันทำพิธีอาราดาสนะครับ เพื่อขอพรจากพระศาสดา และก็เริ่มต้นที่จะเปิดนิทรรศการซิกศาสนาในอุบลนะครับ ก็จะได้เรียนเชิญทุกท่านนะครับ ที่บริเวณโถงกลางนะครับ บริเวณทางเข้าพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอุบลราชธานีครับ ขอเรียนเชิญทุกท่านที่โถงกลางได้เลยครับ
ਸਾਹਿਬ ਪਿਤਾ ਪਾਤਸ਼ਾਹੀਆਂ ਦੀ ਜੋਤ, ਧੰਨ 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 ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੇ ਪਾਕ ਦਰਸ਼ਨ ਦੀਦਾਰ ਦਾ ਧਿਆਨ ਕਰਕੇ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਬੋਲਣਾ ਜੀ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਏ ਨਿਮਾਣੀਆਂ ਦੇ ਮਾਣ, ਨਿਤਾਣੀਆਂ ਦੇ ਤਾਣ, ਨਿਉਟੀਆਂ ਦੀ ਓਟ, ਨਿਆਸਰਿਆਂ ਦੇ ਆਸਰੇ, ਧੰਨ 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 ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਆਪ ਜੀ ਹਜ਼ੂਰ। ਅਰਦਾਸ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਜੀ, ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਆਪ ਜੀ ਨੇ ਕਿਰਪਾ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਉਬੋਨ ਵਿੱਚ ਸਿੱਖ ਮਿਊਜ਼ੀਅਮ ਲੱਗਿਆ ਹੈ ਮਹਾਰਾਜ। ਸੰਗਤਾਂ ਆਪਣੀ ਖੁਸ਼ੀ ਵਿੱਚ ਕੀਰਤਨ ਕਰਦੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਆਈਆਂ ਹਨ ਮਹਾਰਾਜ। ਹੁਣ ਆਪ ਜੀ ਸਿੱਖ ਮਿਊਜ਼ੀਅਮ ਆਰੰਭ ਕਰਨ ਦੀ ਆਗਿਆ ਬਖਸ਼ੋ। ਜੋ ਆਪ ਜੀ ਤੇ ਦਰ ਤੇ ਆਵੇ ਸੋ ਰਾਜੀ ਜਾਵੇ, ਸੁਖ ਹੋਵੇ ਨਾਮ ਚਿੱਤ ਆਵੇ। ਬੋਲ ਨਾਨਕ ਨਾਮ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਤੇਰੇ ਭਾਣੇ ਸਭ ਦਾ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ।
ਬੋਲੇ ਸੋ ਨਿਹਾਲ।
ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ।
เชิญเลยครับเชิญชมนิทรรศการได้เลยครับข้างใน
ท่านรองผู้ว่า
ท่านรองพอดีไปเปลี่ยนชุดไป ท่านโอไปเปลี่ยนชุดอยู่
ลงก่อน
ท่านรองผู้ว่าเปลี่ยนชุด เดี๋ยวเชิญ สถานที่อาจจะ เชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญเข้าไปดูนิทรรศการได้เลยครับเชิญเลยครับ What happened in Sikh history, Sikh history, they have Sikh religion.
ใช่ใช่ครับครับผมครับ
ใครเห็นในแม่นี่เห็นเด้อใครเห็นเด้อ
ข่าวจากพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ อุบลราชธานี อุบลราชธานี National Museum ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ อุบลราชธานี ได้จัดแสดงนิทรรศการพหุวัฒนธรรม ซิก ฮินดู พุทธ เชื่อมโยงอินเดียดินแดนแห่งการตื่นรู้ สู่อุบลราชธานีศรีวนาลัย เมื่อวันอาทิตย์ที่ 23 กุมภาพันธ์ 2568 ณ Sikh Gurdwara ศูนย์รวมซิกศาสนาอุบลราชธานี และพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ อุบลราชธานี พิธีเปิดในวันนี้ ร้อยตรี สรมงคล มงคลสิริ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานในพิธีเปิด นิทรรศการ จากอินเดีย ดินแดนแห่งการตื่นรู้ สู่อุบลราชธานีศรีวนาลัย นิทรรศการดังกล่าว มีวัตถุประสงค์สำคัญ เพื่อสร้างความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับความหลากหลายทางวัฒนธรรม และมรดกทางวัฒนธรรม ของจังหวัดอุบลราชธานีที่มีความเชื่อมโยงกับสาธารณรัฐอินเดีย ผ่านอิทธิพลของศาสนาซิกข์ ศาสนาฮินดู และศาสนาพุทธ โดยจัดแสดงเป็นระยะเวลา1 เดือน ระหว่างวันที่ 23 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 22 มีนาคม 2568 เว้นวันจันทร์และอังคาร ณ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอุบลราชธานี
สำหรับท่านที่ ครับเรายังมีอีก2ห้องนะครับ